ไอ้เหี้ยไม่ได้ สวัสดีทุกคนคือจริงๆ คลิปนี้จะเป็น ASMR หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าจริงๆ เสียงมันมีหลายเสียงอะเนาะ แต่วันนี้จะมา unbox กัน ไปดูกัน 4 กล่องเยอะมาก ก็จะบอกว่า 4 กล่องนี้คือเราไปลงหอเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนเรามันกลับบ้านพอดีก็เลยให้มันเอามาทีเดียวนะคะ เพื่อที่ทางบ้านจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าสั่งอะไรหนาโอเคเราไป unbox กัน เริ่มจากกล่องแรกเลยนะ อันนี้เป็นของ Nation นะคะ จะมีของช็อปมีของ Nation Shopee แล้วก็จะมีของหลักพิมพ์ด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งอะไรก็ไม่รู้มั่งนะจำไม่ได้ละก็คือพี่เนทห่อบัฟหนามากจ้า 3 ชั้น โอ้ my god คือแบบพี่เนทห่อหนาสุดหนาจริง นี่นะคะ 5 เล่ม พี่เนทห่อหนา 3 ชั้น ก็คือบับเบิลเอาไว้ใช้ได้อีกหลายๆครั้งเลยแหละเนาะในที่สุดเบรกโซซิสเราก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเก็บครบแล้วเว้ยมาที่กล่องต่อไปกัน อันนี้เป็นเหล็กคั่นนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะเอามาคั่นนิยายเรา โอ้และมาที่กล่องต่อไปนะคะ ขอยินดีนำเสนอลักพิมพ์ค่ะ รอมาประมาณ 3 อาทิตย์ได้นะคะ กับเล่ม 10 นะคะทุกคน โอ้ my god นะคะ คือแบบ ดูสิ และมาที่กล่องสุดท้ายค่ะ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ห่อหนาอีกแล้ว โอ้ my god ขอไม่พูดชื่อร้านแล้วกันนะ โอ้ จอร์จ เชี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ